สวัสดีครับ
ต้นมาแปดสิบ
เอา
ต้นแปดสิบหกสิบ
มาดูรถดำ เขาจะปล่อยครับคันนี้ โอ้พื้นสวยนะ โอ้ยางสวยๆเลย
ยางมันรั่วในวันนี้ไงมาป้า ไก่มันถึงสองสามเดือนเลยเนี่ย
เฟืองท้ายใหญ่ เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้า
ป้าไม่ใช่
อ๋อฝั่งนี้
ตอนนี้ฝั่งรถต่อเดียวเลย
ฝั่งนี้ยาง ไม่ค่อยสวยครับ ฝั่งโน้นสวยมากเลยนะ
โอ้ชอยจูนกัน ดังไงคันชนเลสเดียว
โอ้โห
ตาดี
หัวการ์ตูน เฉะตึมเลยครับ ขายเท่าไรช่าง
สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าคุยกันได้ คุยกันได้นิดหน่อย
เบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power ครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ โอ้ น่าขับนะเนี่ย อันนี้มาปะยางครับ แกตเตอร์ก็อยู่นี่นะ แกตเตอร์กำลังใส่พวงมาลัยครับ สีสันสวยงาม วันนี้เปะเทปทำไมเนี่ย กันแดดเหรอ แอร์เย็นไหม
เอ๊ยังไม่มี
แอร์เจี๊ย แอร์ยังไม่มี
ขาดแต่คอมอย่างเดียว
อ๋อ
คอมมีแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่
แอร์ยังไม่เย็นครับ
ยังไม่เย็น เอ๊มีแต่ตอนเย็น
เจียงทบเตียวสันเดอ